รฟท.เปิดประมูลทางคู่เฟสสองสายแรก ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย สองจุดแปดเจ็ด หมื่นล้าน ยื่นซอง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ลุยงานโยธาติดตั้งระบบ สาม ปี เปิดบริการตามแผนงานปี เจ็ดสิบ นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ของประเทศไทยนะครับสำหรับสายอีสานอีกหนึ่งสายนะครับ ที่กำลังจะดำเนินก่อสร้างในเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดประมูลโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เฟสสอง สายแรก ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ระยะทางของโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร ราคากลางของโครงการอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้าล้านจุดเก้าสี่ล้านบาท กำหนดยื่นซองขายซองประมูล ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด คาดเซ็นสัญญาปลายปี หกเจ็ด ลุยก่อสร้าง สาม ปี เปิดบริการในปีพ.ศ. สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.เปิดเผยว่า วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายจเร รุ่งฐานี รองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ลงนามออกประกาศ ประกวดราคาจ้างก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ด้วยวิธีประกวดราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์ ราคากลางอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้าล้านจุดเก้าสี่ล้านบาท โดยกำหนดยื่นข้อเสนอวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และคาดว่าจะสรุปได้ตัวผู้รับจ้างภายในเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ลงนามสัญญาปลายปี พ.ศ. สองห้าหกเจ็ด เริ่มก่อสร้างต้นปี พ.ศ. สองห้าหกแปด ระยะเวลาในการก่อสร้าง สามสิบหก เดือน แล้วเสร็จเปิดบริการปลายปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับท่านผู้ชม โดยโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคาย ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร โดยเป็นการก่อสร้างรถไฟทางคู่เพิ่มอีกหนึ่งทาง ขนานไปกับทางรถไฟเดิม และปรับแนวเส้นทางใหม่บางส่วน พร้อมติดตั้งระบบอนัตสัญญาณ และระบบโทรคมนาคมตลอดสายทาง กำหนดระยะเวลาส่งมอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับถัดจากวันที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.แจ้งให้เริ่มงานนะครับท่านผู้ชม สำหรับ ที โอ อาร์ กำหนดคุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ ต้องมีผลงานก่อสร้างประเภทเดียวกันกับงานที่ประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางรถไฟในวงเงินไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อยสิบสาม ล้านจุดแปดห้าล้านบาท และต้องเป็นงานที่เป็นคู่สัญญากับหน่วยงานรัฐโดยตรง หรือหน่วยงานเอกชนที่รฟท.เชื่อถือได้นะครับท่านผู้ชม กรณีเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ซึ่งได้จดทะเบียนเกินกว่าหนึ่งปี กำหนดให้มีมูลค่าสุทธิของกิจการต่างผลระหว่างสินทรัพย์ สุทธิหักด้วยหนี้สิน สุทธิที่ปรากฏในงบแสดงฐานะทางการเงิน ต้องมีค่าเป็นบวกหนึ่งปีสุดท้าย ก่อนยื่นข้อเสนอ กรณีผู้ยื่นข้อเสนอเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ซึ่งยังไม่มีการรายงานงบแสดงฐานะการเงินกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ให้พิจารณากำหนดมูลค่าของทุนจดทะเบียน โดยผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องมีทุนจดทะเบียนที่เรียกชำระมูลค่าหุ้นแล้ว ณ วันที่ยื่นข้อเสนอไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาทเป็นต้นนะครับท่านผู้ชม กรณีผู้ยื่นข้อเสนอที่เป็นนิติบุคคลรายเดียว ต้องเป็นนิติบุคคลไทยที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย ต้องมีผลงานก่อสร้างรถไฟที่มีมูลค่าก่อสร้างในสัญญาเดียวไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อยสิบสามจุดแปดห้า ล้านบาท ซึ่งได้เริ่มภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม กรณีผู้ยื่นข้อเสนอที่เป็นกิจการร่วมค้า ต้องมีนิติบุคคลไทยที่จดทะเบียนตามกฎหมายไทย เป็นผู้เข้าร่วมค้าหลัก โดยสมาชิกทุกรายที่รวมตัวกันเป็นกิจการร่วมค้านั้น ต้องเป็นนิติบุคคล และต้องมีสัดส่วนนิติบุคคลไทยรายเดียว หรือมากกว่าหนึ่งรายรวมกัน ในการร่วมค้ามากกว่าร้อยละห้าสิบ โดยผู้เข้าร่วมค้าหลักจะต้องมีสัดส่วนในการร่วมค้ามากที่สุด และสัดส่วนนี้จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงตลอดระยะเวลาโครงการ ซึ่งในวันยื่นเอกสารประกวดราคา จะต้องยื่นเอกสารข้อตกลงสำหรับการร่วมกันเป็นกิจการร่วมค้าด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยต้องมีผลงานก่อสร้างทางรถไฟที่มีมูลค่าก่อสร้างในสัญญาเดียวไม่น้อยกว่า สี่พันสามร้อยสิบสามจุดแปดห้า ล้านบาท ซึ่งได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว โดยสามารถนำผลงานก่อสร้างของผู้เข้าร่วมค้าหลัก เป็นผลงานของกิจการร่วมค้าได้ และผู้เข้าร่วมค้ารายอื่นๆ ของกิจการร่วมค้าทุกราย ต้องมีผลงานอย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม ก ผลงานก่อสร้างรถไฟก ที่มีมูลค่าก่อสร้างในสัญญาเดียวไม่น้อยกว่า เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ข ผลงานก่อสร้างงานโยธาข ที่มีมูลค่าก่อสร้างในสัญญาเดียวไม่น้อยกว่า เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเป็นต้นนะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ผู้ยื่นข้อเสนอต้องยื่นเสนอผลิตภัณฑ์สำหรับระบบหลักของงานอนัตสัญญาณ ได้แก่ หนึ่ง ระบบบังคับสัมผัสด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบป้องกันเหตุอันตรายของขบวนรถโดยอัตโนมัติตามมาตรฐาน ระบบควบคุมการเดินรถทางไกล พร้อมยื่นหนังสือรับรองผลการใช้งานผลิตภัณฑ์ ประเภทเดียวกันกับผลิตภัณฑ์ที่ยื่นเสนอจากผู้ผลิตรายเดียวกันไม่น้อยกว่า ห้า ปี หนังสือยืนยันจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ และหนังสือยืนยันการสำรองอะไหล่ และการให้สนับสนุนด้านเทคนิคสำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวแก่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี นับตั้งแต่วันเปิดให้บริการให้แก่โครงการนะครับท่านผู้ชม สำหรับหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาโครงการ คือจะมีหลักเกณฑ์การพิจารณา หก หัวข้อ คะแนนรวม หนึ่งร้อย คะแนน ผู้ที่จะผ่านการพิจารณาจะต้องได้คะแนนในแต่ละหัวข้อไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเต็ม จึงจะถือว่าผ่านการคัดเลือกข้อเสนอนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุด และขั้นตอนเกี่ยวกับการประกวดราคา เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นถึงหนองคายนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมีระยะทางของโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ วงเงินก่อสร้างของโครงการนะครับ ราคากลางอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านจุดเก้าสี่ โดยกำหนดยื่นข้อเสนอวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดชมอยู่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ